ชอบดอกไม้เหมือนกันเลยสองคนนี้ อุ้ยนี่ก็โอ้แต่ละคน เดี๋ยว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 ขออนุญาตซูมหน้าหน่อยนะคะ ถ้าหน้าดูแบบ โอ้โห แม่งเหมือนกันทั้งคู่เลยว่ะ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆหยุดแสดงท่าทางค่ะ หยุดแสดงท่าทาง เดี๋ยวขอดูหน้าใกล้ถอดแว่นได้ไหมนี่ผ่านไปก่อนแล้วกัน นางฟ้า ทำไมคนนี้มีปานสีเขียวอีกคนนึงไม่มี ไม่ใช่แล้ว เธอมันปลอมตัวมา นางมาร้าย เธอปลอมตัวมา นี่เหมือนกัน ไหนขอดูดิ โอเค สัญชาติไทยเหมือนกันนะคะ โอ้โห นี่ก็เหมือนกันเลย ต่างกันแค่สีแว่นน่ะ ขอหักคะแนนออกแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีคนที่เหมือนเป๊ะเลยอะ เป๊ะเลยอะ นี่ถ้าเดินมาด้วยกันนี่จำไม่ได้เลยนะคะว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง ตายแบบนี้พี่ตายนี่ก็เหมือนกันค่ะ โหอยากรู้จักพ่อแม่เขาจังเลยอะแล้วก็คู่นี้พี่ชอบมากเลยอะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิง แต่ว่าพี่กับน้องนี่เขาก็คือเหมือนกันมากอะดูดิแล้วก็ชอบอะไรที่เหมือนกันเลยนะคะทั้งรองเท้าเสื้อผ้ากางเกงอะเก็บไว้ก่อนแล้วกันชอบขอดูหน่อยปะแป้งเหมือนกันเลยอุ้ยคือถ้าพี่น้องเธอจะตีกันเรื่องรองเท้าแบบเนี้ยพี่ไม่โอเคนะคะขออนุญาตคัดทิ้งค่ะนี่เข้าไปด้านในก่อนเข้าไปเลยเอามาเลยมาเลยมาเลยค่ะมาเลยค่ะเอามายืนตรงนี้แล้วกันตรงกำแพงบ้านนี้เลยทุกคู่เลยค่ะยืนตรงกำแพงบ้านนี้ยืนตรงกำแพงบ้านตรงนี้นะคะแล้วก็หันมาตรงนี้มายืนเลยไปยืนเลยเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเรื่องไม่ทันถ้าแถวมาเลยก็เลยออกไปเลยค่ะ หนักใจว่ะเอาจริงพี่ขอคัดสองคนนี้ทิ้งแล้วกันนะพี่ขอโทษ พี่ขอสุ่มคัดนะขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยนะคะหนักใจมากหนักใจมากขอคัดนักมวยทิ้งแล้วกันตัดสินใจแล้วมารีบๆมาเลยรีบๆมาเลยเดี๋ยวจะให้คนดูโหวตนะคะสี่คู่สุดท้ายเข้าแถวตรงนี้เลยยืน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 เลยสี่คู่สุดเฮ้ยไม่ได้นี่มันห้าคู่นี่หว่าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นต้องมีคู่หนึ่งออกขอโทษด้วยอันนี้นะคะคู่ที่หนึ่งชอบมากเลยชอบสีผิวเขามากๆนะคะคมเข้มมากๆคู่ที่สองเป็นฮิปฮอปค่ะคู่ที่สามจะเป็นพี่น้องที่คล้ายกันมากนะพี่ก็ชอบเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นชายกับหญิงเนี่ยแต่เขาก็เหมือนกันมากๆอันนี้คือคู่สามนะคะและอันนี้คือคู่สี่เป็นคู่ฝาแฝดที่มาจากต่างดาวนะคะอ่าคนดูต้องทำการโหวตแล้วค่ะว่าชอบคู่ไหนมากที่สุดนะคะจิ้มที่ตัวเลขที่อยู่บนหน้าจอนะคะพี่ขออนุญาตนับเวลาถอยหลังเลยแล้วกันนะคะสิบเก้า
Okay.
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาแล้วนะคะขออนุญาตประกาศผู้โชคดีเลยแล้วกันนะคะคู่ฝาแฝดที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดนั้นก็คือ นั่นก็คือคู่ที่สามนั่นเองนะคะ คู่นี้เลยค่ะโอ้ยินดีด้วยนะคะเย้ เดี๋ยวให้ค่าทีละคนนะคะแล้วเดี๋ยวพี่จะแอดไปสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าเขาชื่ออะไรนะคะยิงพี่ทีละคนค่ะยิงพี่ทีละคนโอ้เขาไม่ได้อยู่แคนพี่ด้วยนะคะเนี่ย แสดงว่าเคยได้รางวัลแล้วเฮ้ยได้รางวัลทั้งสองคนแล้วเหรอ อันนี้พี่ไม่ได้รู้จักเขานะ อ่าเดี๋ยวลองสัมภาษณ์เขาหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเชนครับ
แล้วนี่เราเป็นพี่หรือว่าเป็นน้องคะ
เป็นพี่ครับ
เป็นพี่คนหนึ่งเป็นน้องเราใช่ไหม เดี๋ยวจะชวนเข้ามาคุยด้วยนะน้องเราอะโอเค
ได้
สวัสดีค่ะ หนูเป็นน้องของพี่เชนใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้คือเราห่างกันกี่นาทีเหรอคะ
สิบนาทีค่ะ
สิบนาทีคือคลานตามกันออกมาเลยเหรอ แล้วพี่ขอถามหน่อยสิว่า อันนี้เนี่ยเราเราไปไปโดนอะไรมาหรือเปล่าคะทำไมลิ้นห้อยแล้วก็ตาถลนด้วยทำไมถึงเป็นแบบนี้
ไม่ใช่พี่นา หนูถูกแม่มดสาป
ทำไม แล้วทำไมถึงถูกแม่มดสาปล่ะ เราไปทำอะไรไว้ เราไปทำความผิดอะไรไว้เหรอ
ตอน คุณแม่เป็นแม่มด
โอเค เดี๋ยวพี่จะส่งของรางวัลให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมเหมือนกันมากๆเลยดีใจด้วยนะคะ
พี่นาหนูได้แฟนตัว
โอเค เย้ ดีใจด้วยนะคะ